ปวดหัวไหล่เพราะว่าหัวไหล่มันรับน้ำหนักเยอะเวลาเรายกเราแบกอะไรเงี้ยครับ
แบกทีวันหนึ่งแบกทั้งวันนะ
ก็เป็นบางวันครับบางวันก็หนักบางวันก็ไม่ได้แบกแต่ก็ส่วนมากจะหนักทั้งวันแหละครับบางครั้งเอี้ยวตัวขยับตัวมันก็เจ็บมันก็ปวด ก็ ก็พยายามหายาอยู่ <laughs> หายามาทายาอะไรเงี้ยครับแต่ก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะได้ผลเท่าไหร่
อ๋อนะครับแล้วณตอนนี้เนี่ยพอมาใช้น้ำมันทายะแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าก็ดีนะครับดีกว่ายานวดทั่วไปที่เคยใช้เพราะว่า มันเหมือนมันซึมซับเข้าไปในกล้ามเนื้อไวทาแล้วรู้สึกเย็นมันรู้สึกผ่อนคลายครับถ้าเป็นบางยาตัวตัวอื่นมันก็จะร้อนทาแล้วมันก็ร้อนแต่น้ำมันทายะเนี่ยเวลาได้ใช้หรือได้ทาแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเย็นซึมซับเข้าไปในกล้ามเนื้อมันจะเย็นนานรู้สึกว่าเออมันรู้สึกดีอะครับทาแล้วมันไม่ได้ร้อนเหมือนยาตัวอื่น
ท้ายนี้ฝากบอกกับคนที่มีอาการปวดอาการเจ็บหน่อยครับ
อ๋อถ้าอาการปวดอาการเจ็บนะครับถ้าปวดเมื่อยยกของหนักๆผมแนะนำน้ำมันทายะ ลองใช้ดูลองใช้ดูก่อนจะเป็นน้ำมันมันอาจจะเป็นชื่อที่คนไม่เคย คุ้นหูเท่าไหร่ผมก็ยังไม่เคยคุ้นหูแต่พอมาลองได้ใช้แล้วเออมันก็ ดีรู้สึกดีกว่ายานวดตัวอื่นต้องลองใช้ดูครับผมก็ลองใช้อยู่ก็รู้สึกว่าดีขึ้น รู้สึกว่าเออก็เย็นดีแล้วมันก็เย็นนาน
ปวดแขนข้างฝา ปวดหนน่ะตามหัวไหล่มันก็ชาปลายนิ้ว
ปวดอย่างนี้มานานเลยครับ
ก็หลายปีแล้ว
มันปวดถึงขนาดไหน
มัน
ทรมาน
ทรมานนอนไม่ได้เลยต้องยก
เล่าถึงอาการ
ยกมือขึ้นเนี่ยลานอนกลางคืนน่ะยกมืออย่างนี้เลยเนี่ยเอาหมอนวางนอนเนี่ยวางเพื่อกับแนบตัวเองไม่ได้เลยอ่ะน้ำตาไหล
ปวดมากเลย
ทรมานจริงๆ กินแต่ยา กินยาแล้วมันก็ไม่ได้ผล จงมาเจอดูในโทรศัพท์เจอน้ำมันทายะเจอเห็นเขาโฆษณาก็เลยลอง ลองซื้อมาทาขวดหนึ่งกล่องลองสั่งดู มันก็ทาดีอ่ะทาแรกๆนะมันจะรู้สึกร้อนแล้วเย็นหอมกลิ่นจะหอม มือไม้เงี้ยก็โอเคแล้วดีขึ้นมามั่งแล้วเพราะว่าใช้มาสี่ห้าขวดแล้ว ช่วงนี้ก็เราทาถึงด้านหลังเลยมันก็ค่อยโอเคมันก็ไม่รู้สึกปวดเท่าไหร่ แต่เริ่มแรกหนักๆเลยจะเป็นแขน ใช้ทาเห็นทาแขนดีแล้วเราก็เลยลูบตามข้างลงข้างหลังเนี้ยให้หลานชายมั่งเนี้ยถูข้างหลังบีบๆมันก็โอเคอ่ะมันก็ดีขึ้น
อืมนะครับผมอ่ะแล้วก็สุดท้ายนี้ฝากคนที่มีอาการปวดแบบนี้หน่อยครับ
ก็อยากบอกว่าเกิดใครปวดแขนขาหรือด้านหลังน่ะลองใช้น้ำมันขวดนี้ตัวนี้ดู แล้วรู้สึกว่าจะสบาย และกลิ่นก็จะไม่เหม็นกลิ่นจะหอม ลองลองลองแนะนำเลยแนะนำให้ใช้เลยแล้วแล้วคือพวกคุณจะบอกว่าเออโอเคกลิ่นก็หอมแล้วฟาร์มเย็นมันจะเย็นถึงปลายนิ้วเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ด้วยธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยมันต้องใช้ร่างกายจะมีปวดขาบ้างปวดตัวบ้างอะไรเงี้ยครับก็ตามอายุของคนที่มีอายุมากขึ้นครับ
เคยปวดแบบหนักๆคือส่วนใหญ่ตรงไหนของร่างกายหนักๆเลยปวด
อ่าส่วนมากก็จะปวดเข่าครับ
อืม
ปวดเข่าเนี่ย อ่าลุกไม่ได้เลย ตื่นเช้ามาเนี่ยลุกไม่ได้เพราะว่ามันจะเกร็ง แล้วก็ต้องนั่งสักพักสักระยะหนึ่งก่อนแล้วก็ พอพอเราปรับสภาพร่างกายก็ถึงจะจะเดินได้
อ่ะนะครับผมแล้วปัจจุบันนี้ได้มีได้ใช้น้ำมันทายะเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีนะครับอันดับที่หนึ่งก่อนเลย อ่านวดแล้วร่างกาย ดีขึ้นไม่ปวดไม่อะไรแล้วก็การนอนก็ดีขึ้นเพราะว่า เวลาเรานวดของตอนกลางคืนเนี่ยแล้วเราก็พักผ่อนตื่นเช้ามาเราขาเราก็ไม่เป็นอะไรก็ดี
คือเราหลับเราหลับดีขึ้น
หลับสบายครับมันเหมือนกับเป็น น้ำยาอโรมาไงครับเรานวดแล้วเราอยู่ห้องแอร์มันก็จะกลิ่นหอมครับ
อ๋อนะครับสุดท้ายนี้ก็ให้ฝากคนที่มีอาการปวดอาการเจ็บให้มาใช้น้ำมันทายะครับ
ครับก็ น้ำยาตัวนี้นะครับเป็นน้ำมันที่ดี ผมใช้มาแล้ว น่าจะไม่ไม่ต่ำกว่าห้าขวดผมใช้อย่างต่อเนื่อง ดีจริงครับอันนี้ผมรับประกัน ดีแน่นอนครับ
ปวดเมื่อยหัวเข่าปวดหัวเข่าตามเส้นเนี่ยค่ะแล้วก็หลังจนเท้าด้วยเนี่ยมีอาการปวดหลายที่มากเลยค่ะ ดิฉันไม่รู้จะทำยังไงปวดมานานแล้ว ก็เลยให้ลูกสาวหาอะไรก็ได้ที่มันทำให้หายปวดลูกสาวก็ไปได้น้ำมันชื่อทายะเนี่ยค่ะก็เอามาให้ดิฉันลองใช้ดูดิฉันก็เอามา ดมดูกลิ่นมันก็หอมดีก็เลยลองทาดูนะคะ นี่นะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันก็ทาต้องนวดไปอย่างนี้นะคะลูกสาวบอกให้ค่อยๆนวดไปตรงที่บริเวณปวดนะคะข้างนี้ปวดมากก็นวดมากหน่อยก็แค่ทาเนี่ย นะคะห้านาทีก็ซึมหายไปเย็นดีนะคะเนี่ยดิฉันก็ทำอย่างนี้อยู่ค่ะ ทำวันละสองครั้งนะคะทำมาจนได้สิบวันน้ำมันก็หมด อาการที่ปวดก็เบาขึ้นดีขึ้นนะคะก็เลยให้ลูกสาวไปซื้อมาให้อีกก็ใช้ไปเรื่อยๆจนทุกวันนี้อาการปวดหัวเข่า ชาลงเท้านี่ก็หายนะคะตอนนี้ขึ้นบันไดลงบันไดหัวเข่าก็ดี หลังก็หายปวด ทาชาที่เท้าก็หายไม่ต้องมาปวดทรมานอีกนะคะผู้ใดที่ชมแล้วมีอาการแบบดิฉันลองดูนะคะขวดละแค่ห้าร้อยเองดีกว่าจะต้องไปเสียค่ารถไปหาหมอและยังไปเสียค่าหมออีกนะคะ มันก็ยังไม่เหมือนอย่างนี้เชิญชวนให้ทุกคนมาลองใช้ทายะสามารถช่วยให้คุณดีได้นะคะ